ทองเอกเช็คอินวันนี้นะคะมะปรางจะพาทุกคนนะคะมาเช็คอินกันที่เกาะเกร็ดค่ะไม่ต้องไปไกลวันเดียวก็เที่ยวพอนะคะ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี้เลยค่ะ และนี่คือเกาะเล็กๆนะคะ กลางแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมีวัฒนธรรมนะคะ แหล่งชุมชนแล้วก็ที่สำคัญของกินนะคะ เด็ดๆเพียบเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมะปรางก็พาที่รักทุกท่านนะคะ มาอยู่กันที่วัดปรมัยยิกาวาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
วัดปรมัยยิกาวาสวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหาร ตั้งอยู่บนเกาะเกร็ดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา วัดแห่งนี้ถือเป็นวัดสำคัญของชุมชนชาวมอญ และเป็นสถานที่ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และจิตวิญญาณของประชาชนในท้องถิ่น วัดปรมัยยิกาวาส เดิมมีชื่อว่าวัดแจ้งเกาะเกร็ด หรือวัดปากอ่าว ถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาเมื่อถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชดำริให้บูรณปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ใหม่ และได้พระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดปรมัยยิกาวาส ซึ่งมีความหมายว่าวัดของสมเด็จพระบรมราชชนนี ภายในวัดมีสิ่งก่อสร้างและโบราณสถานที่สำคัญหลายแห่ง หนึ่งในสัญลักษณ์เด่นของวัดคือ พระเจดีย์มุเตา หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเจดีย์เอียง เป็นเจดีย์ทรงรามัญสีขาว ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยความที่สร้างอยู่ใกล้ริมตลิ่ง ดินจึงทรุดตัวลงตามธรรมชาติ ทำให้เจดีย์เอียง แต่ยังคงสง่างามและเป็นที่เคารพสักการะของผู้มาเยือน
ตอนนี้นะคะมะปรางพาทุกคนนะคะมาอยู่ที่หอไทยนิทัศน์เครื่องปั้นดินเผานะคะ ที่เกาะเกร็ดกันจะบอกว่าเครื่องลายงามเครื่องถ้วยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เครื่องใช้เบญจรงค์ ไม่เคยเห็นนะเนี่ย สวยมาก ชุดน้ำชาก็มี อันนี้ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะแบบเนี้ย ปกติเราจะเห็นแค่แบบนี้เนาะ อันนี้มันแบบเป็นสี เขาจะมีประวัติ ตั้งแต่นู่นเครื่องปั้นดินเผาในประเทศไทยตั้งแต่ 5,600 ปีเลยที่ นานมากนะ โห แสดงว่าเครื่องปั้นดินเผานี่มีตั้งแต่แบบ 5,000 ถึง 6,000 ปีที่แล้ว ไม่ใช่แค่เพิ่งมี แล้วลายชาม ลายลักษณ์ของเขาคือสวยมาก ตรงนี้นี่ ชุดเครื่องใช้ทองเหลือง ส่วนประกอบของสินค้าทองเอกจิวเวลรี่เรา ก็มีจุดหนึ่งที่เป็นทองเหลือง เพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยจะเป็นทองเหลืองหุ้มด้วยทองคำขาว แล้วก็ผ่านนวัตกรรมการชุบเกรดพรีเมียมอีกหลายชั้น นี่คือต้นกำเนิด ชุบทองเหลือง
ได้ความรู้กันไปแล้ว ตอนนี้ตามพี่มะปรางไปเติมพลังกันที่ตลาดโอ่งอ่างกันดีกว่า จะมีอะไรอร่อยๆบ้างนะ น้องแอดมินหิวแล้วอ่ะ
ผักทอดเลยจ้า หนูเอาอะไรบ้าง
หนูเอา
สโหนอัญชันข้าวโพดดอก
ใส่เลยค่ะ
ทุกอย่าง
ได้เลยค่ะ
เป็นผักเป็ดนะ
อ๋อ
ผักเป็ดอันนี้ก็จะเป็นผักบุ้ง
ค่ะ ขายดีสุดเป็นอะไรคะคุณพี่
ส่วนมากคุณลูกค้าจะรวม
อืม
ของใหญ่
แต่ว่าทีเด็ดเลยคือทอด
คุยอะไรหล่นคะ
แต่ทีเด็ดเลยคือทอดมันหน่อกะลาใช่ไหมคะ เอาทอดมันหน่อกะลาได้ไหม แล้วก็ทอดมันหน่อกะลาด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ปางยืนอยู่ที่ร้านผักทอดป้าอูนช่วยจะบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่แบบมาถึงเกาะเกร็ดแล้วต้องมา และก็มาถึง อันนี้คือแค่เท่าไหร่50 บาท แต่50 บาทนี่คือได้เต็มถ้วยเลยนะ กินกันไม่หมด
อร่อยไหมคะ
อืม
อธิบายรสชาติหน่อยค่ะ
มีหน่อกะลาอยู่ในนี้ด้วย อร่อย น้ำจิ้มเขาลงตัว
อืม อ่า
<laughs> พี่สายยังอยู่
เหมือนมาก
โอ้ขอบคุณครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ไว้หล่น ค่ะ
ถ่ายรูปเลยครับถ่ายได้ถ่ายได้ ครับขอบคุณค่ะ
อันนี้
เยอะ
เก่ามากแล้ว
คือทานก็คือทานปกติได้เลยเหรอคะ
ได้เลย ถ้าสมมติเราเอาไปแช่ตู้เย็นมันก็จะไม่อร่อยเพราะน้ำมันไหล
งั้นแสดงว่าหนูต้องทานเลย
ใช่
ทานเลยถ้าทานเลยแล้วจะอร่อยนี่ป้าใส่ลิงปิงนะจ๊ะ
อุ้ย อืม
มะนาวมันจะเปลือกแข็งใช่ไหมเออ
อันนี้อร่อยกรอบ
อ๋อปกติก็คือจะใส่มะนาวใช่ไหมคะแต่สูตรของคุณป้าเลยก็คือเป็นสูตรที่แบบว่าดั้งเดิม
ลิงปิงมันจะกรอบใช่ใช่เพราะช่วง ช่วงนี้มีลิงปิงไง
จริงๆมันออกก็เลยมา
ถ้าเกิดมะนาวก็คือมะนาว
ต้องพูดตรงไม่เคยกิน ลอง
กรอบกรอบอร่อย
อร่อย ไม่เคยกินก็ลองกิน
แต่หอม
หอมใบมันจะหอม ถ้าหนูกินกับพริกด้วยนะจะอร่อยกว่าเลย มันจะมีเผ็ดไง
เป็นไงคะ
ถ้าหนูกินเผ็ดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอร่อย
อืม จริงลอง
ขายดีคนเขาจะชอบลิงปิง
อืมเพราะว่าไม่โกหกหรอกเออ
อืมหนูชอบกินอยู่แล้วหนูเลยพามาลอง
อือหือ
<laughs> ให้อร่อยเคี้ยวเลย
อืม
ใส่ลิงปิงลิงปิงมันจะเปรี้ยวหน่อย แต่มันไม่มีเปลือกแต่มันไม่มีเปลือก
มันกรอบมันกรอบ ลิงปิงต้นเราเอง
เพราะลิงปิงมันไม่มีตลอดนะ
อธิบายวิธีการทำ
ตอนนี้หน้าลิงปิง
วิธีการทำคือเอาใบชะพูมาวางแล้วก็พับต้องทำนานนะถึงจะพับได้แต่จะลิงปิงใส่เขา
อืม
ใช่ใช่แทนมะนาว
ตะลิงปิงแล้วก็อะไรอะคะเป็นขมิ้นเหรอคะ
ไม่ใช่ขิงขิง
อืมกะลิงปิงขิงหอมแดง
ขิงขิงใช่
จ้ะ
มันไปบอกอันนี้เป็นสูตรลับ
ฝากร้านหน่อยค่ะคุณยาย
จ้า
ร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ตรงใกล้ๆกับ อะไรอ่ะร้านข้าวแช่ลุงแดงนะ
อืม
ข้าวแช่ลุงแดงอยู่ตรงนั้นอ่ะ
นี่ไงป้ายเขามี
ค่ะ เดี๋ยวมีป้ายร้านคุณยายคือจะมีป้ายอยู่ข้างหน้าแล้วก็จะมี
ใช่ป้าแตมมาป้าแตมมา
นะ แล้วก็จะมีคุณยายสองคนนั่งทำหน้าร้าน
จ้า เพราะว่าถ้าเกิดมาเนี่ยไกลๆก็ถามบ้านลุงแดงข้าวแช่อยู่ไหนก็จะถึงแล้ว
อืม
ตอนนี้นะคะมะปรางพาทุกคนนะคะมาอยู่ที่ร้านข้าวแช่ลุงแดงริมแบบเขาเรียกว่าอะไรอะริมแม่น้ำเลย เดี๋ยวจะมาบอกว่าการทานข้าวแช่ที่ถูกวิธีเป็นยังไงบางคนบอกว่าอุ้ยก็ตักกลับลงไปในข้าวเลยไม่ตู้ ไม่ตัดออกอะไม่ใช่นะคะการทานข้าวแช่ที่ถูกวิธีนะคะจะต้องตักข้าวก่อนและตามด้วยกับอย่าผสมกันเหมือนข้าวต้มไม่ได้นะคะมาทานกัน อุ้ย อันนี้จะเป็นพริกหยวก พริกหยวกแล้วก็อะไรห่อไข่ แล้วก็มีหมูสับด้วย แม่ ยังต้องตักข้าวก่อน อุ๊ย มีกลิ่นด้วยนะ เอาตรงไม่คาดหวัง ไม่รู้ว่ามีกลิ่นอันนี้ลองเฉยๆเพราะว่ามันเหมือนแบบ เหมือนน้ำเปล่าทั่วไปอยู่ในข้าว แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเลยคิดว่าก็น้ำเปล่า แต่มีกลิ่น และกลิ่นหอมนะลองก่อนนะคะ ข้าวก่อน อร่อย พริกหยวก หมูสับ กะปิ กะปิทอด ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่า เดี๋ยวไป search ดูอีกทีนึง กะปิเหรอ เหมือนกะปิเลยอ่ะ มันหวานๆนะ อันนี้แปลก
อร่อย
อร่อย กะปิเหรอ ไม่น่าใช่อ่ะ แต่รสชาติไม่เหมือนกะปิอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่อร่อย หวานหวานกะปิแต่ต้องเค็มใช่ไหม นี่มันหวานหวานก็น่าจะหมูฝอย ฮะใช่หมูฝอย
ใช่ อืมอาจจะเป็นหมูฝอยที่อาจจะไม่ค่อยหวานหรือเปล่า
อืม อามาค่ะ ผัดไข่ค่ะ อืม อร่อยอ่ะ แล้วถามว่าชอบอะไรมากที่สุด ชอบอันนี้ ชอบพริกหยวก มีหมูสับ แล้วก็คือแบบว่ามีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไข่เหรอ อร่อยอร่อยอร่อย แล้วไม่แพงนะ80 บาท มีชุดเล็กกับชุดใหญ่แต่ต้องบอกก่อนว่าปาเป็นคนที่ไม่เคยทานข้าวแช่เลยขอลองที่ชุดเล็ก มาลองค่ะ ข้าวแช่คุณแดงอร่อย จริงๆจากใจคนที่ไม่เคยทานข้าวแช่ แต่ว่าอันนี้คือได้คือดีคือเลิศข้าวหอมมะลิ ไม่ใช่ว่าข้าวหอมมะลิอะไรนะข้าวมีกลิ่นหอมมะลิ แล้วแอบมีรสชาติอ่ะ มันไม่ใช่ข้าวแช่ที่เป็นข้าวเปล่าอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ถือว่าบางคนที่แบบ
แต่มาลอง
กินไม่อร่อยแต่ว่าน่าจะเอากลับแบบเข้าไปกินในข้าว มันเลยเปลี่ยนรสชาติ
อืมันผิดวิธีอะเนาะ ขออนุญาตใช้มือ ขอคำใหญ่ๆ อร่อย สั่งอันนี้กลับบ้านสัก
ใจละ
อร่อย
กินอิ่มเลยไม่ต้องมีใครกินข้าวเลย
อร่อย ทุกคนคะร้านคุณแดงเนี่ยค่ะ นอกจากข้าวแช่อร่อยๆแบบนี้แล้วนะคะ เขายังมีอาหารตามสั่งให้เราได้เลือกด้วยสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยไม่กล้าลอง แต่มาเหอะมาลอง นี่ ผัดไทยกุ้งตัวโตๆแบบนี้ค่ะ น่ากินอ่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทย ไม่ใช่ของเราแต่ขอดมหน่อย และอันนี้ ของปังเองตอนแรกคิดว่านี้ทานไม่ได้แน่นอน แต่คือ double ไปเลย2กะเพรากุ้งนะคะ หน่อไม้เขาเรียกว่าอะไรกะเพรากุ้งหน่อกะลา และตบท้ายด้วย พี่กินคนเดียวเลยที่สั่งมา ขนมจีนน้ำยา น่ากินน่ากินแบบนี้ ร้านข้าวแช่คุณแดงไม่ได้มีดีแค่ข้าวแช่นะคะ แต่อาหารอื่นก็ยังอร่อยไม่แพ้กัน ลุงติดินเปิดไปกันเลยค่ะ
แตะตรงข้างบนเบาๆควบคุมดินให้อยู่ใน center ก่อน เอาใหม่อีกที ทีนี้ปล่อยมือเบาๆจุ่มน้ำใหม่หนึ่งที ทีนี้เราจับดินนิ่งไว้ปล่อยมือช้าจุ่มน้ำหนึ่งทีครับ จุ่มน้ำขวาครับขวาปล่อยมือได้อ้าวทีนี้มือขวามือเดียวนะครับ4 นิ้ว
อันนี้ดินนี่คือ
ครับ
เอาจากไหนอะคะ
อันนี้จะเป็นดินเหนียวครับ ดินเหนียวท้องนานี่ครับ เอามาผ่านการ บดหลายๆรอบนวดหลายๆรอบเข้าเครื่อง รีดดินออกมาให้เป็นแท่งครับไล่เศษไม้ไล่เศษหญ้าให้มันเป็นเนื้อดิน
อ๋อ เพราะหนูว่าหนูไม่เคยเจอดินแบบนี้ที่มันแบบ
ใช่ครับ
มันละเอียดมากเลยนะทุกคนดูดิ
มันเป็นเนื้อดิน ซะส่วนใหญ่ครับ ไม่ค่อยมีอะไรผสมครับ
จริงไม่มีอะไรผสมเลยคือเนียนเลยอะ
ใช่ มันจะแตกต่างกับพวกราชบุรี พวกดิน เชียงใหม่ พวกลำปางอะไรพวกนี้มันจะแตกต่างกันดินแต่ละที่จะไม่เหมือนกันครับ
อืม
แถวจังหวัดนนท์เนื้อดินจะเยอะมากกว่าพวกราชบุรีแน่นอนครับเขาเลยใช้ดินเหนียวท้องนาเรามาปั้นนะครับนิ้วโป้งกดติดพื้นดึงใหม่อีกทีนึง
ไม่มีกลิ่นด้วย
ไม่มีกลิ่นครับไปหมักทาหน้าได้ครับหน้าใส
จริงเหรอคะใส่กับพี่เลยนะ
จริงใสใสใสเกิน
<laughs>
โอ้โห มีแต่กิจกรรมที่น่าสนใจทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่ได้ลองปั้นเองจริงๆบอกเลยว่าสนุกมาก ถึงจะเลอะเทอะนิดหน่อยแต่ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างที่เป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ของคนในชุมชน ใครที่อยากลองมาสัมผัสด้วยตนเอง เชิญได้เลยที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เดินทางมาไม่ยากสะดวกสบายและอาหารอร่อย ทองเอกเช็คอิน EP หน้าจะพาไปไหนติดตามไว้ได้เลย